รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทางบ้านพบกับผมนะครับเชฟจิโอกับรายการครัวอีซี่ by Chefgio นะครับ วันนี้นะครับรายการครัวอีซี่เนี่ยยังคงนำเสนอรูปแบบของขนมแบบใหม่ๆ ซึ่งทุกคนสามารถทำได้ที่บ้าน วันนี้นะครับเชฟจะพาทุกคนเนี่ยมาทำเมนูง่ายๆ เช่นเมนูชีสเค้กแบบนุ่มๆนะครับชีสเค้กเนี่ยเป็นเมนูที่แพงมาก ถ้าสมมติว่าเราไปทานที่ไหนนะครับรับรองได้ว่าราคาเกินร้อยหมดนะครับการทำเมนูของชีสเค้กนั้นเนี่ยมันมีได้หลายแบบนะครับจะมีทั้งนิวยอร์กชีสเค้กซึ่งไม่ต้องใช้เตาอบ หรือจะเป็นชีสเค้กแบบญี่ปุ่น ซึ่งจะเป็นชีสเค้กที่ฟูนุ่มมากๆชีสเค้กที่เป็นแบบว่านิวยอร์กชีสเค้กนั้นเนี่ยจะเป็นชีสเค้กที่ที่เราเห็นทานกันได้ทั่วๆไป วันนี้นะครับเราจะมาทำชีสเค้กแบบญี่ปุ่น ซึ่งพอดีไปทานมาแล้วมันนุ่มมาก ก็เลยคิดว่าถ้าหากว่าทุกคนได้ลองทำชีสเค้กแบบญี่ปุ่นดูแบบฟูนุ่มนะครับผมคิดว่าทุกคนอาจจะต้องชอบวิธีการทำนี่ก็แสนจะง่าย ใช้เตาอบนะครับแต่ว่าอบแค่แป๊บเดียวไม่นาน ทุกคนสามารถทำตามได้แน่นอน ในช่วงหน้านะครับเตรียมแล้วนะครับเตรียมชีสนะครับครีมชีสจากยี่ห้อไหนก็ได้ แล้วก็มีไข่แดงนะครับมีไข่เรียกว่าเตรียมไข่ทั้งฟองดีกว่า มีน้ำตาลนะครับแล้วก็มีนมสดนะครับแล้วก็มีแป้งข้าวโพดมีอุปกรณ์เพียงนิดหน่อยนะครับซึ่งสามารถที่จะเอาเข้ามาผสมกันได้ แล้วก็เตรียมเตาอบไว้ เดี๋ยวเรามาพบกันนะครับวิธีการทำแบบง่ายๆ นะครับเทลงไปแบบนี้ นี่แหละครับวิธีการทำชีสเค้กแบบนุ่มๆ ผมว่าทุกคนทำอาหารได้ การทำอาหารเป็นเรื่องง่ายๆแค่คุณลองทำ ลองทำในสิ่งที่แตกต่าง ลองทำสิ่งใหม่ๆลองทำไปพร้อมๆกับผมเชฟจิโอโสพลเอสบิวเดอินทุกวันอาทิตย์ในรายการครัวอีซี่ by Chefgio เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
ประกาศจ้าประกาศ รายการ ครัวอีซี่ by Chef Gio เปิดรับสมัครเพื่อนร่วมงานรุ่นใหม่ตำแหน่งฝ่ายขายและการตลาดสำหรับผู้ที่ชอบความท้าทาย มีใจรักด้านการทำอาหาร และมีแนวคิดที่ทันสมัย ถ้าคุณรู้ตัวนะคะว่ามีคุณสมบัติตามนี้ ติดต่อเรามาด่วนเลยที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า เก้า รีบๆหน่อยนะ เรารออยู่นะ
ผมเชื่อว่าทุกคนทำอาหารได้นะครับ การทำอาหารเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณลองทำ ลองทำในสิ่งที่แตกต่าง ลองทำในสิ่งใหม่ๆ ลองทำนอกกรอบนะครับ ลองทำไปพร้อมๆกับผมเชฟจิโอ้นะครับ ทุกวันอาทิตย์ในรายการครัวอีซี่ by เชฟจิโอ้ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
สำหรับคุณผู้ชมนะคะ หรือว่าบริษัทห้างร้านใดนะคะ ที่ต้องการจะประชาสัมพันธ์ ลงโฆษณากับทางรายการครัวอีซี่ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า เก้า การลงโฆษณาไม่ยากและไม่แพงอย่างที่คิดค่ะ
กลับมาในช่วงของการทำเมนูของชีสเค้กนะครับแบบฟูนุ่ม ซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนคงจะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆไว้ครบหมดแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เตรียมนะครับ เดี๋ยวก็เตรียมไปพร้อมกับเชฟแล้วละกัน ในตอนแรกนะครับ เราคงจะต้องเตรียมการทำเมอแรงก่อน ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็จะทำการแยกไข่แดงกับไข่ขาวก่อนนะครับ เราจะเอาไข่ขาวเนี่ยมาทำเมอแรง แล้วก็เอาไข่แดงไปใส่ในชีสเค้กนะครับ โอเค เราจะเอาไข่แดงกับไข่ขาวเนี่ยนะครับสลับเทกันตรงนี้ ไข่ขาวจะตกอยู่ในโบ เราเอาไข่ขาวออกให้หมด ไข่แดงนั้นเนี่ยเราก็ใส่ลงไปในนี้ ไข่ขาวเนี่ยนะครับจะเอาไว้ทำเมอแรง ส่วนไข่แดงนี่นะครับจะเอาไว้สำหรับทำส่วนผสมของชีสเค้ก โอเค ตอนนี้เราได้ละ สำหรับการทำเมอแรงนั้นเนี่ยเราจะทำทีหลัง ซึ่งก็บอกเลยว่าตอนที่เราตีปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะผสมทันที ทำให้เค้กเนี่ยมันนุ่มมันฟูก็ตรงที่เมอแรงนี่แหละ หลายคนยังไม่ทราบนะครับว่าเมอแรงคืออะไร เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันทีเดียว เชฟจะทำแบบช้าๆนะครับ และถ้ายังทำแบบง่ายๆ ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ครีมชีสนะครับ ซึ่งเราจะตีกับไข่น้ำตาล เราเริ่มต้นตัก น้ำตาล ลงไปในไข่แดงก่อน ประมาณช้อน สองช้อนนะครับ ตีน้ำตาล กับไข่แดงเข้าด้วยกันนะครับ เอาให้มันเหมือนกับน้ำตาล จะเริ่มละลายลงไป จากนั้นเนี่ย เราก็จะเอาครีมชีสใส่เข้าไป นะครับ ครีมชีสตรงนี้ จะใช้ประมาณ สองช้อน เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะครับเรา mix จนกระทั่งส่วนผสมเขาเนี่ยเนียนเข้ากันดีอย่าให้ดูเหมือนว่ามันจะ แยกเป็นชิ้นๆนะครับเราตีส่วนผสมของครีมเนี่ยตรงนี้ขั้นตอนนี้สำคัญมากเพราะว่าการทำชีสเค้กแบบนี้นะครับตัวชีสเนี่ยคือต้องเนียนไปกับส่วนผสมอื่นๆที่เราผสมไปเมื่อกี้นี้พอจำได้ไหมครับเมื่อกี้เราผสมอะไรไปบ้างเราใส่ครีมชีสนะครับแล้วก็เราใส่ไข่แดงแล้วก็เราใส่น้ำตาลมีเท่านี้เองนะครับ mix ผสมกันให้ดีนะครับเอาให้เนียนเลยเนียนนี่คือหมายความว่าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับอย่าให้มีเป็นเม็ดๆหรืออย่าให้มีเป็นก้อนๆนะครับถ้าจะต้องตีนานหน่อยก็ตีไปนะครับไม่ซีเรียสอะไรตีไปเรื่อยๆจนกระทั่งทุกอย่างมันเนียนเดี๋ยวจากนี้ไปนะครับเราจะใส่แป้งข้าวโพดลงไปอีกนิดนึง แป้งข้าวโพดนะครับเราจะใส่ลงไป ประมาณ สองช้อนโอเค เราใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะครับ เพื่อที่จะ ให้ เค้กของเรานั้นเนี่ยมีความ นุ่ม หอมแป้ง โครงสร้างของเค้กเนี่ยประกอบไปด้วยโครงสร้างที่เป็นไข่แล้วก็โครงสร้างที่เป็นแป้งมันถึงเกาะตัวเป็นก้อนขึ้นมาได้ไม่เช่นนั้นนะครับเค้กเราจะกลายเป็นของเหลวดังนั้นเนี่ยเราใส่แป้งข้าวโพดลงไปเพื่อให้เค้กเนี่ยมันมีลักษณะที่เป็นเค้กนะครับคือมีโครงสร้างที่มีรูพรุนข้างในนะครับ เอาล่ะ วิธีการจับนะครับเห็นไหมครับเชฟจับอย่างนี้ก็ได้ เชฟจับอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าด้วยความถนัดในการทำเทคนิคในการจับ ตะกร้อนะครับเราก็ใช้วิธีการเทคนิคอย่างนี้นะครับจับอย่างนี้ แล้วก็หมุนเข้ามาอย่างนี้ มันจะรู้สึกว่าแน่นมากกว่าการที่เราจับอย่างนี้อันนี้มันจะอย่างนี้ มันจะอย่างนี้แต่ถ้าเกิดอย่างนี้เราจะยิ้มสบาย เพราะว่ามือข้างนี้เราจะดันอันนี้เอาไว้ <coughs> โอเคผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้วนะครับเราจะมาทำเมอแรง เมอแรง ประกอบไปด้วยไข่ขาวแล้วก็ประกอบไปด้วยน้ำตาลนะครับเราจะตีไข่ขาวก่อนจนกระทั่งของเหลวตรงนี้กลายเป็นฟองหมดแล้วเราถึงจะเริ่มใส่น้ำตาลลงไปนะครับ แต่ก็ใหญ่ๆนะครับใส่เข้าไป อ่าฮะ ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ผู้ช่วยมาเปิดอบเตาวอร์มเตาที่ อุณหภูมิหนึ่งร้อยหกสิบประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับ ขั้นตอนของการทำเมอแรงนะครับเป็นเทคนิคสำคัญนิดนึงว่าเราจะเริ่มใส่น้ำตาลลงไปตอนที่ ฟองของไข่ขาวเนี่ย ขึ้นหมดแล้วคือว่าง่ายคือไม่มีของเหลวอยู่นะครับมีแต่ฟองเราก็จะตักน้ำตาลลงไป หนึ่งช้อนก่อนนะครับ แล้วตี อ่า ตีไปจนกระทั่งเ เห็นว่ามันเริ่ม firm แล้ว น้ำตาลกับไข่ขาวเนี่ยนะครับน้ำตาลเนี่ยจะทำให้ของเหลวนะครับดูข้นขึ้นไข่ขาวที่มีแต่โปรตีนนะครับจะเข้าไปทำปฏิกิริยากันทำให้เกิดฟองอากาศจำนวนมากขึ้นมา ตะกร้อนี่ครับสำคัญมากดูซิว่าตะกร้อที่เราใช้นะครับในการตีไข่ขาวเป็นแบบนี้แล้วก็ตะกร้อทั่วๆไปที่เห็นนะครับเป็นตะกร้อประมาณนี้ เทคนิคการเลือกตะกร้อตีไข่ขาวนะครับเราเลือกอันใหญ่เราไม่ได้ใช้อันเล็ก แล้วก็ควรจะมีติดมือไว้ติดบ้านไว้นะครับในกรณีเครื่องมิกเซอร์ของคุณเสียหรือเป็นการตีไข่ขาวปริมาณน้อยๆคุณก็ใช้ตัวนี้ได้เห็นไหมแตกต่างกันมากเลย ตีเข้าไป อ่า เริ่ม เริ่มเห็นว่ามัน มันจะเกาะตัวกันเป็นก้อนๆแล้วนะครับเห็นไหมครับว่า ไข่ขาวที่ตีไปเมื่อกี้นี้กลายเป็นสภาพที่สามารถใช้งานได้แล้ว ขอถอนหายใจเหนื่อยนิดนึง โอเคละ ตอนนี้นะครับเราได้แล้วเรียบร้อย เอ่อ เราจะนำส่วนผสมของเมอแรงนะครับส่วนหนึ่งมาผสมกับ เค้กของเรา ที่ตีเมื่อสักครู่นี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะนำส่วนผสมฝั่งนี้เข้ามาอยู่ในเมอแรงของเราให้หมดดูนะฮะวิธีการเทของเรา จากนั้นนะครับเราใช้แต่ไม้พายเท่านั้น เพื่อไม่ให้เมอแรงของเรานั้นเนี่ย มันยุบลงไปเราค่อยๆคนเบาๆ คนเบาๆนะครับวิธีการคน เสียงติ๊ดๆของเตาเมื่อกี้นี้เกิดมาจากการที่เตาบอกว่าพร้อมแล้วนะครับซึ่งเราก็พร้อมพอดีสำหรับการที่จะเทลงไปในโม นะครับ ตอนนี้ชีสเค้กของเรา พร้อมแล้วนะครับ ใส่เข้าไปในโมของเราก็ไม่ยากก็แค่เทลงไป นะครับเทลงไปแบบนี้ นี่แหละครับวิธีการทำชีสเค้กแบบนุ่มๆที่นุ่มเนี่ยก็เป็นเพราะว่านุ่มจากเมอแรงของเรานั่นเอง อบ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับเอ่อเราก็ตั้งเซตไว้เป็นเวลาประมาณยี่สิบนาทีเท่านั้นเอง เอาละครับตอนนี้เค้กที่เราอบไว้นะครับดูเหมือนว่าจะใช้เวลาอบประมาณแค่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นาทีเท่านั้นเองนะครับในไซส์ประมาณนี้เรารู้ได้ยังไงว่าเค้กเริ่มใช้ได้แล้วนะครับก็คือหน้าเขาจะแตกนิดๆนะครับแล้วก็สีเขาจะ turn brown เชฟจะขออนุญาตเอาออกมาจากเตาอบเลย การอบชีสเค้กนั้นมีเทคนิคมากมายหลายประการ ชีสเค้กแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะอบโดยที่ไม่ให้หน้าเขาแตกก็ได้แล้วก็อาจจะให้มันดูสวยกว่านี้ก็ได้แต่ว่าในรายการครัวอีซี่นะครับจะเป็นอะไรที่เราไม่ต้องซีเรียสกับจุดเล็กจุดน้อยอย่างนี้นะครับ เราเป็นว่าทำง่ายและอร่อยก็พอแล้วก็ที่สำคัญนะครับชีสเค้กนั้นยังมีไขมันต่ำถ้าเทียบกับการใส่เนยเข้าไปสังเกตไหมครับเมื่อกี้นี้คือเชฟไม่ได้ใส่เนยเข้าไปเลยนะครับส่วนผสมก็จะมีส่วนผสมที่ง่ายๆจำได้ไหมครับส่วนผสมของชีสเค้กของเชฟมีอะไรบ้างถ้าหากว่าใครตามดู วิธีการทำหรือว่า วิวส่วนผสมไม่ทันนะครับเราก็ย้อนกลับไปดูที่ YouTube ได้นะครับใน Channel Chefgio ที วี นะครับตอนนี้ ชีสเค้กของเรา เริ่มยุบตัวลงไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะเอาออกมาจากโมนะครับ ยกออกมานิดนึง นะครับ ชิ้นเค้กเขาเนี่ยครับดูที่มันฟูนุ่มแล้วก็ดูหนึบๆนะก็ลองชิมดูว่าจะเป็นยังไง อืม อร่อยมากๆจริงเนาะ อย่าลืมทำที่บ้านนะครับรับรองได้ว่าการันตีจริงๆว่ามันอร่อยจริงๆตอนนี้นะครับทุกคนคงจำได้ว่าวิธีการทำเค้กนะครับดูหน้าตาอย่างนี้ สวยๆแบบนี้นะครับ ทำได้ง่ายจริงๆทำเมอแรงไข่ขาวตีกับน้ำตาล ทำไข่แดงผสมกับครีมชีสผสมกับน้ำตาลแล้วเอา mix เข้าด้วยกัน จากนั้นก็อบแค่ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด นาที ในอุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา สูตรต่างๆนะครับแวะไปดูที่ เว็บไซต์ของ YouTube Chefgio ที วี เราทำเมนูของชีสเค้กไปเรียบร้อยแล้วแบบง่ายๆนะครับในช่วงต่อไปแล้วก็เชฟจะพาท่านผู้ชมเนี่ย ไปทานเมนูอร่อยๆจากร้านที่เรารู้จักนะครับแล้วก็ขึ้นชื่อว่าอร่อยมากร้าน Missing Piece นะครับตอนนี้น้องกิฟเขารออยู่ที่นู่นแล้วร้าน Missing Piece บรรยากาศดีมากยังไงเดี๋ยวติดตามชมนะครับ นุ่มมากเลยเนี่ยตรงนี้
อืม
บอกเลยนะว่า
dark choc คือดีมาก
คือไม่เคยเห็นเมนูที่ไหนเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนะ
อืม
อืม กลิ่นกุหลาบตีขึ้นในปากตอนนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนทำอาหารได้นะครับ การทำอาหารเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณลองทำ ลองทำในสิ่งที่แตกต่าง ลองทำในสิ่งใหม่ๆ ลองทำนอกกรอบนะครับ ลองทำไปพร้อมๆกับผมเชฟจิโอ้นะครับ ทุกวันอาทิตย์ในรายการครัวอีซี่ by เชฟจิโอ้ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ผมว่าทุกคนทำอาหารได้ การทำอาหารเป็นเรื่องง่ายๆ แค่คุณลองทำ ลองทำในสิ่งที่แตกต่าง ลองทำสิ่งใหม่ๆ ลองทำไปพร้อมๆกับผมเชฟจิโอโสพล เอส บิวเดอิน ทุกวันอาทิตย์ในรายการครัวอีซี่ by เชฟจิโอเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
ประกาศจ้าประกาศ รายการ ครัวอีซี่ by Chefgio เปิดรับสมัครเพื่อนร่วมงานรุ่นใหม่ตำแหน่งฝ่ายขายและการตลาดสำหรับผู้ที่ชอบความท้าทาย มีใจรักด้านการทำอาหาร และมีแนวคิดที่ทันสมัย ถ้าคุณรู้ตัวนะคะว่ามีคุณสมบัติตามนี้ ติดต่อเรามาด่วนเลยที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า เก้า รีบๆหน่อยนะ เรารออยู่นะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะ หรือว่าบริษัทห้างร้านใดนะคะ ที่ต้องการจะประชาสัมพันธ์ ลงโฆษณากับทางรายการครัวอีซี่ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า เก้า การลงโฆษณาไม่ยากและไม่แพงอย่างที่คิดค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกคนทำอาหารได้นะครับ การทำอาหารเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณลองทำ ลองทำในสิ่งที่แตกต่าง ลองทำในสิ่งใหม่ๆ ลองทำนอกกรอบนะครับ ลองทำไปพร้อมๆกับผมเชฟจิโอนะครับ ทุกวันอาทิตย์ในรายการครัวอีซี่ by เชฟจิโอตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
คุณผู้ชมคะช่วงเชฟจิโอโอเควันนี้นะคะกิฟอยากจะนำเสนอเมนูที่เรียกว่าเป็นเมนูขนมหวาน เป็นอาหารหวาน ซึ่งเชฟจิโอชอบมากนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักกับเมนูทั้งหมดที่อยู่บนโต๊ะนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าของร้านก่อนคุณอู้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
เจ้าของร้าน
ค่ะ
The Missing Piece นะคะ อยากจะให้คุณอู้แนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ก็ชื่ออุษานะคะเอ่อ ก็ชื่อเรียกว่าอุก็ได้ค่ะ
ค่ะ เป็นเจ้าของร้าน
ค่ะ ใช่
อ๋อ ดูแลตรงนี้เองเลย
ก็คิดค้นก่อตั้งทำทุกอย่างค่ะที่
ค่ะ สูตรต่างๆ
ส่วนต่าง
อ๋อ
นี่นะครับสำรวจกันมาแล้วคุยกันมาแล้วว่าเรียนที่กรองเบลอวัตถุดิบนะครับของคนที่เรียนจากสถาบันนี้จะเลือกใช้แต่วัตถุดิบชั้นดีเพื่อเป็น
<laughs>
pastry chef ตัวจริงเลยนะครับ
ค่ะ อ่ะ เรามาดูเมนูกันบ้าง ถ้ามาถึงร้านต้องสั่งอะไรคะคุณโอ๊คเป็นอันดับ
ๆค่ะ
อืม
แรกเลย
อันดับแรกอันนี้ค่ะฮิตมาก
ตัวนี้เรียก
อืม
ค่ะ
ว่า
เอ่อ dark chocolate soufflé ค่ะ ปกติซูเฟ่นี่เสิร์ฟมาแล้วต้องรีบทานมันจะยุบใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่
ค่ะ แต่อันนี้ทำไมไม่ยุบ
ไม่ยุบเพราะเอาไอศครีมทับไว้
อ๋อ
อืม
แล้วให้มันให้มันยุบลงมาด้วยเครื่องที่
มีแอบไว้ ค่ะ
อืม
ราดลงมาค่ะ
อ๋อ
กลายเป็นว่าได้เป็นเมนูใหม่ที่ลบข้อด้อยของเมนูเดิมๆ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมพร้อมๆกันเลยนะนุ่มมากเลยเนี่ยตรงเนี้ย
อืม
บอกเลยนะว่า
dark choc คือดีมาก
เคยไม่เคยเห็นเมนูที่ไหนเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนะ
ค่ะก็ก็เอาส่วนดีๆมาใช้
อื
อื
ม
เนาะ
ม
ปรับไงปรับค่ะเชฟ
อืมมีเปล่าอ่ะ
อ่ะ เมนูต่อไปค่ะคุณนุจ๋า เป็นอะไรคะนี้
เป็นราสเบอร์รี่พานาคอตต้าค่ะ
ค่ะ
ราสเบอร์รี่พานาคอตต้าเอาละ
เด็ดยังไงคะเมนูนี้
ค่ะ ก็ปกติพานาคอตต้าก็จะมีแต่เอ่อเนื้อเจลลี่ครีมครีมเนี่ย
ค่ะ สีขาวๆนี่ใช่ไหมคะปกติ
เราก็เลยแบบใส่ไอ้เจลลี่ไว้ข้างบน
อ
อื
ให้มัน
ืม
ม
ได้
มีอีกรสชาติหนึ่งขึ้นมาใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ตัด
ถือว่าอันดับหนึ่งเลยนะอันนี้นะเพราะว่าไม่เคยเห็นว่ามีเจลลี่อยู่ในบนพานาคอตต้ามาก่อน
เออไม่เคยเห็นไม่ ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นมีมีเจลลี่อยู่ข้างบน
ก็ตอนตอนคิดนี่เข้าไปในห้องกับเชฟที่ทำอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ไปช่วยๆกันคิดอยากให้มีเมนูรสของหวานที่มันเปรี้ยวๆหวานๆมันไม่เลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาในร้านด้วย
อื ม ใช่ครับใช่อาหารฝรั่งเศสนะครับหรือแม้กระทั่งขนมโดยเฉพาะขนมเนี่ยจะเลี่ยนนะพูดตามตรงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเทคนิคในการนำเอาผลไม้เปรี้ยวๆจากบ้านเราเนี่ยเข้ามาตัดอันนี้ครับทีนี้จะอร่อยลงตัวพอดี
แล้วตัวนี้เป็นซอส
ซอสสตรอเบอ
ซอสสตรอ
อ๋อ
รี่
เบอรี่ซอสสตรอเบอรี่สดๆเลยนะเนี่ยเพราะว่า
ก็จะเปรี้ยวๆนิดๆใช่เมื่อกี้หนูทานแล้วอร่อย
มีเม็ดเม็ดสตรอเบอรี่อยู่ด้วยนี่ทำมาจากสดๆเลย
ใช่ทานแล้วอร่อย
อืมอร่อยมากแล้วเปรี้ยวด้วย
อืม
อืมอันนี้ผ่านเลย
เมนูต่อไปล่ะคะ
คาราเมล toast
คาราเมล toast
เดี๋ยวนะปกติที่เราเห็น toast คือมันหลายชั้นมากเน้นขนมปัง แต่ที่ร้านนี้ The Missing Piece นะคะคุณผู้ชม เน้นเครื่อง
ค่ะ
อืม
บะเป็นเป็น banana
อืม
ค่ะ
ค่ะกันคาราเมล
อืม
อืมโอเคเลยต้องทานคู่กันนะระหว่าง banana toast แล้วก็ไอศครีมพร้อมๆกันทีเดียวแล้วมีอัลมอนด์แบบ
ค่ะ ไอซ์
แซลมอนสไลด์แบบอบกรอบนะโรยข้างบนด้วยนะ
ค่ะ
อืม ดูดิ
อันนี้คืออยากมีอะไรเป็นเอกลักษณ์ของร้านเราเองค่ะ
ยังไงคะ อื ม
แล้วโทสเขาเนี่ยเขาจะกรอบข้างนอกนะอบจนกรอบ
ก็คือ ใช่ใช่นี่ไงกรอบข้างนอก
อืม
อันนี้มันสักพักรอมาแล้วอาจจะ จริงๆมีสองรสนะคะ อีกอันนึงจะเป็นสตรอเบอรี่กีวีแล้วก็
อ๋อ
อืม
มีซอสวานิลากับซอสสตรอเบอรี่วนรอบ
ครับ ครับเอาเมนูนี้เล็งมานานแล้วหน้าตาสวยๆอย่างนี้
อันนี้ นี่ของจริงไหมคะ
ๆ <laughs> ของจริง
ของจริงหรือเปล่า
อันนี้เรียกว่า La Vie en Rose ค่ะ
อ๋อ ชื่อตามเลย
อ๋อ
ค่ะ
เอาละเราขอตัดก่อนนะ
ก็อาจจะไม่เคยเจอที่ไหนเลยเพราะว่าคิดเองเลยค่ะ
ใช่ใช่ไม่เคยเห็น ค่ะ อ๋ออ๋อ
ดูนะ
ค่ะแต่ว่าเป็น
อ๋ออ๋อเขามี
sponge
อืม
กับ lemon cream จะเป็นรสกุหลาบ
กลิ่นกลิ่นก็กุหลาบเลย
คือคือตรงนี้เนี่ยพื้นเขาเนี่ยเขาจะเป็นเป็น sponge แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอัลมอนด์ไอ้เป็นเลมอน
lemon cream
lemon cream แล้วตัวนี้ก็จะเป็นมูสกลิ่นกุหลาบ ขออุ้ยหอ
ต้องดม
กินพร้อมๆ
มมากเลย
อืม
กัน แล้วมันจะตัด
อ๋อ
กัน
อื้อหือ คลุกเข้าไปเป็นไงคะ กลิ่นกุหลาบอบอวน
ค่ะ
กลิ่นกุหลาบตีขึ้นในปากตอนนี้
<laughs> อุ้ยกุหลาบกุหลาบเลยล่ะ
กุหลาบมาก
กุหลาบกุหลาบ
อืมหอมไงกลิ่นตลบอบอวนในปากเลยนะ
อืม
ขึ้นจมูกเลยขึ้นหัวขึ้นตาขึ้นหู
เยอะไปหูไม่รู้สึก
อ๋ออ๋อไม่รู้สึกใช่ปะ
อืมอยู่ในเนี้ย
ค่ะ
อืม
อ่าทานคู่กับอันนี้ Rose Margarita เป็นม็อกเทลเป็นม็อกเทล base จากชากุหลาบ
อันนี้มีน้ำผึ้ง
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้อร่อย
มี อันนี้มีรังผึ้งด้วยเนี่ย
มีรังผึ้งด้วย
ค่ะ
ขอเป็นหมีทีนึงได้ไหม
<laughs> มีกินผึ้ง
ระวังนะคะ
อุ๊เอาไปหมดเลยทั้งหมดเลยเป็นไงคะ
<laughs>
หวาน
หวาน
<laughs> อีกตัวหนึ่งละคะ
เรียกว่า elderberry ค่ะ ก็ดอก
ค่ะ
อืม
elder ข้างในเป็นบลูเบอรี่
ค่ะ
ค่ะ
ดูซิว่าถ้าอยู่ในปากแล้วจะเป็นยังไง
<laughs>
มาเค้กเราเนี่ยเราทำเองเราไม่ทาน
ค่ะ
เราไปทานของชาวบ้าน <laughs> อ๋อ อืม
เป็นไงคะ
อร่อย
อืม
นั่นเลยอ่ะอืม้
เฮ สีสวย ปกติเราจะเหมือนแบบเห็นเห็นตัวที่ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยไปอยู่ข้างใน แล้วตัวจะเป็นตัวเค้กครอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่อันนี้กลับเอาข้างในมาไว้ข้างนอกโอ้คุณผู้ชมศาสตร์ชั้นสูง
ใช่ คืออย่างนี้ คือขนมฝรั่งเศสเนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยจะทานเป็นมูสซึ่งปกติมูสเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้เรียนมาเนี่ยนะครับคือทำไม่ได้นะครับคือถ้าไม่มีทักษะก็ทำไม่ได้เราจะเห็นตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปนั้นเนี่ยเราจะไม่เห็นขนมประเภทนี้อยู่เลยเราจะเห็นเป็นพวกบราวนี่เป็นพวกเค้กแบบง่ายๆ
หอม
แต่ถ้าเป็นเค้กชั้นสูงลักษณะอย่างนี้ปกติจะอยู่ในโรงแรมชั้นสูงโรงแรมหรูๆเท่านั้นแต่วันนี้นะครับ Pastry Chef จากเลอกอร์ดองเบลอ
ค่ะ
ศิษย์พี่ศิษย์น้องรุ่นเดียวกันเนี่ย เพิ่งมารู้กันเมื่อกี้นี่เหมือนกัน
<laughs>
อ๋อ
เขาเนี่ยได้ประยุกต์อะไรต่างๆ มากมายเหนือกว่าที่โรงเรียนเคยสอนไว้อีกนะครับ เรารู้ว่าเราเรียนยังไง แต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาประยุกต์ได้มากกว่านั้นอีกเท่าตัวเลย
อืม ค่ะ ก็เลยออกมาเป็นเจ้าของร้าน The Missing Piece เนาะ
อืมสมควรแล้วครับที่ร้านนี้จะเป็นที่นิยมนะครับ เพราะคนทั่วไปนิยมมาทานที่นี่มากครับ
สุดท้ายนี้ให้คุณอุฝากร้านกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ อยู่ที่ไหนยังไงเปิดกี่โมงคะ
ค่ะ ก็ขอบคุณมากแบบสำหรับคำชมรู้สึกจะจริงๆเราอยากทำอะไรง่ายๆให้คน
อืม
ค่ะ
ได้ทานนะคะได้มีความสุขร้านนี้อยู่ที่สุขุมวิทซอยห้าสิบสามนะคะ
ค่ะ
ก็ติดกับทองหล่อนะก่อนถึงทองหล่อหนึ่งซอย
ใช่ อืม
อ่าก็เปิดตั้งแต่เช้าเลยค่ะตั้งแต่เอ่อเท่าไหร่นะแปดโมงก่อนแปด
ครับ
อ๋อ
โมงเจ็ดโมงครึ่งก็เปิด
อืม
ค่ะ
แล้ว
อืมอืม
อ่าปิดประมาณสักสี่ทุ่มอะค่ะแต่ว่า
อืม
ด้านหลังเราก็จะมีเป็นร้านอยู่ในเครือเดียวกันเนี่ยก็นั่ง
อืมอืม
ค่ะ
กันต่อได้
ครับเป็น
นะคะ
ก็ครบส่วน
ร้านอาหารที่เราไปทานเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
ใช
อืม
สักสั่ปดาห์หนึ่งเนี่ยแหละ
ไม่รู้สัปดาห์ไหนแต่เราทานมาแล้วอร่อยมากอันนั้นคือแซ่บจริงๆนะ
อ่าละค่ะ โอเค วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งช่วงสำคัญที่เราจะมาการันตีความอร่อยนะคะ จากร้าน The Missing Piece กัน ถ้าโอเคเนี่ย เราจะเป็นสัญลักษณ์เหมือนเดิมคุณผู้ชมค่ะ ถ้าโอเคทุกท่านจะโอเคพร้อมกันเชฟจิโอ
โอเคโอเคเลยสองโอเคเลย
โอเคค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณคุณอูเป็นอย่างสูงเลยนะค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ะที่ให้
ขอบคุณค่ะ
ับ
เกียรติทางรายการเชฟจิโอแล้วก็กิฟต์นะคะ จากรายการครัวอีซี่มาเยี่ยมเยียนร้าน The Missing Piece ค่ะ วันนี้ลาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
คราวหน้าจะไปที่ไหนแล้วมีอะไรอร่อยอร่อยมาฝากคุณผู้ชมอีก
อืม
ต้องติดตามห้ามพลาดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ